พะเยาแปลก แห่นางแมวแบบใหม่ สวมหน้ากากแมว เดินขบวนขอฝน วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายสาครนาตะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สาย ร่วมกับพระสงฆ์ในพื้นที่ ตำบลแม่สาย และชาวบ้านแม่สายทุ่งบัวแดง ตำบลแม่สาย อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน ทำพิธีแห่นางแมวขอฝนขึ้น ทั้งนี้เนื่องจากในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูทำการเกษตร ปลูกพืชไร่ทำสวนและนา และเกิดฝนทิ้งช่วง และตกมาในปริมาณน้อย ทำให้ขาดน้ำ จึงได้จัดพิธีแห่นางแมวขอฝน โดยกลุ่มชาวบ้านได้ร่วมแรงร่วมใจกันตระเตรียมพระอุปคุต ข้าวปลาอาหาร แมวไม้แกะสลัก ขนาดเท่าตัวจริง และมีการทำหน้ากากแมวให้แม่บ้านที่เดินขบวนร่วมกันใส่ พร้อมกับถืออุปกรณ์พื้นบ้านในการประกอบหาเลี้ยงชีพ อาทิ แซะ แห ไซ เต่า นก ปลา นำมาประกอบในพิธี กับเครื่องเส้นไหว้พระแม่คงคา และเทวดา ในลำน้ำบ้านแม่ใส เพื่อขอให้เกิดมีฝนตกลงมา และได้มีน้ำในการทำการเกษตร เพาะปลูกทำนาตามความเชื่อที่มีมาแต่โบราณ และในทุกๆปีจะมีพิธีขอฝน โดยแห่นางแมวไปตามถนนในหมู่บ้าน จนเป็นประเพณีแห่นางแมวขอฝน ประจำหมู่บ้านแม่ใสจนถึงปัจจุบัน สำหรับพิธีแห่นางแมวขอฝน โดยจะมีการตั้งขบวน และเดินไปตามถนนในหมู่บ้าน โดยมีเครื่องดนตรีพื้นบ้าน ฆ้องกลอง บรรเลงเพลงในขบวนแห่นางแมว
ปันพระวาสาและฮือเกิดบังเกิดคืนยังต้องฟ้าใส่ฝนตกลงมาปัดเดียวตันใจที่นี้แด่เตอโส
และในขบวนแห่นางแมว จะมีการทอดแห หาปลา บนถนน สร้างความสนุกสนานกันอย่างคึกคักในขบวน
พระเจ้าว่าอันว่าพระพุทธเจ้า
โดยมีวงดนตรีพื้นบ้านปี่พาทย์ บรรเลงเสียงเพลงตลอดเส้นทาง
ได้เสด็จลีลาญา
พิธีแห่นางแมวขอฝน ก่อนทำพิธีได้มีการแห่พระอุปคุตร่วมกับขบวนแห่นางแมว ไปตามถนนในหมู่บ้าน จนมาถึงบริเวณฝายกั้นน้ำ ลำน้ำแม่ใส ถนนทางเข้าหมู่บ้านแม่ใสทุ่งบัวแดง และมีพิธีอัญเชิญพระอุปคุตลงไปไว้ในน้ำ หลังจากนั้นก็จะมีพิธีกรรมขอฝน และนำพระอุปคุตขึ้นมาจากน้ำร่วมพิธีจนเสร็จสิ้น พิธีกรรมขอฝนในครั้งนี้ โดยมีชาวบ้านมาร่วมกันในพิธีจำนวนมาก ซึ่งระหว่างทำพิธีได้เกิดพายุเมฆฝนเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ที่ทำพิธีสร้างความฮือฮาให้กับผู้ที่มาร่วมในพิธีเป็นอย่างมาก ปัณวิทย์อยู่ดีภาพข่าว อภิชาติปิงเมือง รายงาน